พี่น้องครับสวัสดีครับขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งครับเช้านี้ครับวันพุธที่17กุมภาพันธ์2021ขอบคุณพระเจ้าในพระคุณความรักของพระองค์นะครับพี่น้องครับขอหนุนใจกันด้วยถ้อยคำประจำวันอีกครั้งว่าเราต้องขมักเขม้นฟังคำสอนขมักเขม้นร่วมโต๊ะร่วมสามัคคีธรรมและขมักเขม้นร่วมโต๊ะหักขนมปังขมักเขม้นในการอธิษฐานเสาหลัก4ประการนี้จะให้กำลังให้เรี่ยวแรงประจำวันให้เราดำรงไว้ซึ่งความเชื่ออย่างเข้มแข็งจนกว่าพระเยซูจะเสด็จมา พี่น้องครับอย่าให้ประสบการณ์เสาหลัก10ประการนี้ห่างหายไปจากชีวิตของเราขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรนะครับ ครับพี่น้องครับเรายังอยู่ในหนังสือลูกาบทที่24นะครับในข้อที่32จนถึงข้อที่35ให้เราอ่านอีกครั้งนะครับเขาจึงพูดกันว่าใจเราเร่าร้อนภายในเมื่อพระองค์ตรัสกับเราตามทาง เมื่อทรงอธิบายพระคัมภีร์ให้เราฟังไม่ใช่หรือแล้วคนทั้งสองนั้นก็ลุกขึ้นในโมงนั้นเองกลับไปยังกรุงเยรูซาเล็มและพวกสาวก11คนชุมนุมกันอยู่พร้อมทั้งพรรคพวกกำลังพูดกันว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นขึ้นมาแล้วจริงๆและได้ปรากฏแก่ซีโมน ฝ่ายสองคนนั้นจึงเล่าความซึ่งเกิดขึ้นที่กลางทางและที่เขาได้รู้จักพระองค์โดยการหักขนมปังนั้น พี่น้องครับเรายังคิดถึงเรื่องพระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นจากความตายในเช้าวันอาทิตย์ในวันต้นสัปดาห์ และเมื่อพระองค์ทรงเป็นขึ้นจากความตายนั้นพระองค์ทรงมีภารกิจยุ่งที่จะกระทำกับสาวก พระองค์ทรงปรากฏทรงสำแดงพระองค์กับสาวกตั้งแต่เช้าตรู่จนถึงค่ำของวันอาทิตย์นั้นทั้งสิ้นทั้งปวงนั้น5ครั้งด้วยกัน และเป้าหมายในการปรากฏพระองค์เพื่อที่จะฟื้นฟูหนุนจิตชูใจจิตวิญญาณของสาวกของพระองค์ทุกคน เริ่มต้นแต่เช้าตรู่พระองค์ทรงปรากฏกับมารีมักดาลา มารีมักดาลาเป็นสตรีที่มีผี7ผีและเมื่อเจอพระเยซูพระเยซูขับผีออกจากของเธอและเธอเป็นคนที่ติดตามพระเยซูตลอดชีวิตตลอดเวลา วันที่นางมารีมักดาลาได้พบกับพระเยซูคริสต์ในเช้าวันอาทิตย์นั้นเธอเรียกพระเยซูว่ารับโบนีอาจารย์ของข้าพเจ้า เธอเป็นแบบอย่างของสาวกที่ติดตามพระเยซูจริงๆเธอติดตามด้วย4ท่าที1เธอเป็นคนที่เดินทางเดียวกับพระเยซูทางของพระเยซูคือทางของเธอ2เธอเป็นคนที่ร่วมทีมงานกับองค์พระเยซูคริสต์ประการที่3เธอเป็นคนที่ นั่งแทบเท้าเพื่อนมัสการพระเยซู และ4เธอเป็นคนเฝ้ามองท้องฟ้ารอคอยการกลับมาขององค์พระเยซูคริสต์โอ้พี่น้องครับเราต้องมีท่าทีอย่างนี้ในการดำเนินติดตามพระเยซูจนกว่าพระเยซูจะเสด็จมาขอบคุณพระเจ้า และคนกลุ่มที่สองที่พระเยซูทรงปรากฏกับพวกเขาเวลาไล่เลียงกระชั้นชิดกับมารีมักดาลานั่นก็คือกลุ่มสตรี เราเห็นจุดเด่นของมารีมักดาลาเรื่องการติดตามพระเยซู จุดเด่นของคณะสตรีคือเรื่องความจงรักภักดี เราขอบคุณพระเจ้าในความจงรักภักดีนั้นเราเห็นความเชื่อที่อัศจรรย์ เห็นความจริงที่อัศจรรย์และเห็นความรักที่อัศจรรย์ของพระเจ้านั่นคือกลุ่มสตรี และ การปรากฏในครั้งที่3ของพระเยซูพระองค์ทรงปรากฏกับศิษย์สองคนที่ออกจาก เยรูซาเล็มเพื่อกลับไปยังเอ็มมาอุส พี่น้องครับสองคนนี้เมื่อได้ อยู่ในเหตุการณ์ที่พระเยซูถูกจับถูกตรึงพวกเขาสับสนโศกเศร้าเสียใจ และไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อพระเยซูเป็นขึ้นจากความตายพระเยซูทรงรักและหวงแหนสาวกของพระองค์ทุกคนพระองค์ไม่ยอมสูญเสียให้ดวงวิญญาณสักดวงต้องเสียหายพระองค์ทรงไปปรากฏกับสองคนนี้อยู่ใกล้เขาเดินกับเขาร่วมทางกับเขาค่อนวันตลอดวันนั้นพระองค์ทรงอธิบายพระคัมภีร์ตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงมาลาคีอธิบายทุกข้อทุกตอนที่เล็งถึงพระเยซู พวกเขาได้ยินได้ฟังใจเขาเร่าร้อนภายในและเมื่อถึงเอมมาอุสได้ร่วมโต๊ะอาหารพระเยซูหยิบขนมปังมาโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าเขาเห็นรอยตะปูที่พระหัตถ์นั้นเขาก็หายฟางตาก็หายฟางใจเขารู้จักพระเยซูใจเร่าร้อนรู้จักพระเยซู ทันทีนั้นเขามีกำลังขึ้นในฝ่ายวิญญาณลุกขึ้นในโมงนั้นกลับไปยังกรุงเยรูซาเล็ม เพื่อกลับไปมีชีวิตของพระเยซูโอ้พี่น้องครับเราขอขอบพระคุณพระเจ้า มารีมักดาลาคณะสตรีและก็สาวกสองคนนั้น จุดเด่นของสาวกสองคนนั้นก็คือ เขาเร่าร้อนภายในและมีความร้อนรนภายนอก ลุกขึ้นทันทีกลับไปยังกรุงเยรูซาเล็ม พี่น้องครับและการปรากฏครั้งที่สี่พระองค์ทรงปรากฏกับใคร เมื่อกี้อ่านไปแล้วพี่น้องอาจจะไม่สังเกตให้เรากลับมาดูอีกครั้งนะครับในลูกาบทที่24นะครับในข้อที่33 34แล้วคนทั้งสองนั้นก็ลุกขึ้นในโมงนั้นเองกลับไปยังกรุงเยรูซาเล็ม และพวกสาวก11คนชุมนุมกันอยู่พร้อมทั้งพรรคพวก กำลังพูดกันว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นขึ้นมาแล้วจริงๆและได้ปรากฏแก่ซีโมน พี่น้องครับเมื่อสองคนนั้นรับการฟื้นฟูจิตวิญญาณพระเยซูก็อันตรธานไปจากเขาทันที และพระเยซูก็ทรงปรากฏกับซีโมนเปโตร และระหว่างนั้นที่พวกเขาวิ่งออกจากเอ็มมาอุสกลับไปยังเยรูซาเล็มและเมื่อเขาไปถึงที่เยรูซาเล็มนั้นเห็นว่าอัครทูตก็ดีพวกสาวกก็ดีร่วมประชุมกันพร้อมกันต่างกันพูดกันสนทนากัน เรื่องพระเยซูทรงเป็นขึ้นจากความตาย และเขาได้พูดว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วจริงๆและได้ปรากฏแก่ซีโมนโอ้พี่น้องครับ ขอบคุณพระเจ้าสับโปรกอย่างนี้พระองค์ทรงเป็นขึ้นจากความตายและได้ปรากฏกับซีโมน พระเยซูคริสต์ได้ทรงปรากฏกับซีโมนโดยเฉพาะ1 ต่อ 1 2 ต่อ 2เป็นพระคุณความรักของพระเจ้า เราไม่มีเนื้อหารายละเอียดบทสนทนาระหว่างพระเยซูกับซีโมนเปโตร แต่แน่นอนเรารู้ว่าพระองค์ทรงได้ปรากฏกับซีโมนเปโตร โอ้พี่น้องครับขอขอบพระคุณพระเจ้า ถ้าเราอ่านหนังสือมาระโกนะครับในบทที่16มาระโกบทที่16ในข้อที่7มาระโกบทที่16นะครับ ในข้อที่7ได้กล่าวว่าหรืออ่านจากข้อ6นะครับ ฝ่ายคนหนุ่มนั้นบอกเขาว่าอย่าตกตะลึงเลยพวกเจ้าทั้งหลายมาหาพระเยซูชาวนาซาเรตซึ่งต้องตรึงไว้ที่กางเขน พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาแล้วหาได้ประทับที่นี่ไม่ จงดูที่ที่เขาได้วางพระศพของพระองค์เถิด แต่จงไปบอกพวกสาวกของพระองค์ทั้งเปโตรเถิดว่าพระองค์เสด็จไปยังแคว้นกาลิลีก่อนเจ้าทั้งหลายและเจ้าทั้งหลายจะเห็นพระองค์ที่นั่นเหมือนพระองค์ตรัสไว้แก่พวกเจ้าแล้ว พี่น้องครับในข้อนี้ทูตสวรรค์ได้เป็นพยานกับสตรีเรื่องการเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซูเรื่องอุโมงค์ว่างเปล่าเชื้อเชิญให้มาดูว่ามาดูที่ที่พระองค์ทรงบรรทมอยู่นั้นว่างเปล่า พระองค์ทรงเป็นขึ้นจากความตาย และ ทูตสวรรค์ก็บอกกับสตรีว่าให้ไปแจ้งให้ไปบอกกับเหล่าสาวก ทั้งเปโตรเถิดว่าโอ้พี่น้องครับเป็นถ้อยคำที่รู้สึกว่า พระเยซูคริสต์เอาใจใส่และคิดถึงเปโตรอย่างมาก แต่จงไปบอกพวกสาวกของพระองค์ทั้งเปโตรเถิดว่าชื่อของเปโตรปรากฏตรงนี้โดดอ้างชื่อเปโตรขึ้นมา ไม่ได้ถูกนับรวมเข้าสู่อัครทูตหรือสาวกแต่บอกว่าให้ไปบอกสาวกและเปโตรเถิดว่าพี่น้องครับ ถ้าเราคิดถึงมารีมักดาลาจุดเด่นของเธอคือเรื่องการติดตามพระเยซูคิดถึงคณะสตรีจุดเด่นคือเรื่องความจงรักภักดีคิดถึงสองคนนั้นศิษย์จากเยรูซาเล็มที่กลับไปเอ็มมาอุสเราคิดถึงเขาเร่าร้อนภายในและร้อนรนภายนอก แต่เมื่อเราคิดถึงเปโตรพี่น้องครับ สิ่งเดียวที่เรามองเห็นอย่างชัดเจนตรงนี้คือพระเยซูรักเปโตร รักอย่างมากหวงแหนจิตวิญญาณของเปโตร พี่น้องครับเมื่อมารีมักดาราได้ข่าวอย่างนั้นจากทูตสวรรค์เขารีบกลับไปบอกพวกสาวก ให้เราอ่านในข้อที่10นะครับมาระโก16ในข้อ10มารีจึงไปบอกพวกคนที่เคยอยู่กับพระองค์แต่ก่อน เขากำลังร้องไห้เป็นทุกข์อยู่ เขากำลังร้องไห้เป็นทุกข์อยู่โอ้พี่น้องครับ เมื่อมารีไปเป็นพยานบอกว่าพระเยซูทรงพระชนนะอุโมงค์ว่างเปล่านะ พระนางไปพูดกับสาวกและพรรคพวกคนเหล่านี้ที่เคยอยู่กับพระเยซูในเวลานั้นพวกเขากำลังทุกโศกโศกเศร้าร้องไห้เป็นทุกข์อยู่ และแน่นอนเมื่อมารีมักดาลาพูดอย่างนี้ หลายๆคนที่ร้องไห้เป็นทุกข์โศกเศร้าหนึ่งในนั้นคือเปโตร มารีมักดาลาคงจะคิดถึงเปโตรแน่ๆในบรรดาสาวกทุกคนหรือในบรรดาอัครทูตเปโตรเป็นคนที่น่าจะเสียใจเป็นทุกข์โศกเศร้ายิ่งกว่าคนอื่นเพราะอะไรครับเพราะเขาเป็นคนที่เคยปฏิเสธพระเยซู พี่น้องครับถ้าเราไปอ่านหนังสือลูกาบทที่22ลูกาบทที่22นะครับลูกาบทที่22หนังสือลูกาบทที่22ในข้อที่31นะครับในข้อที่31จนถึงข้อที่34ได้กล่าวว่า ซีโมนซีโมนเอ๋ยดูเถิดซาตานได้ขอพวกท่านไว้เพื่อจะฝัดร่อนเหมือนฝัดข้าวสาลี แต่เราได้อธิษฐานเพื่อตัวท่านเพื่อความเชื่อของท่านจะไม่ได้ขาด และเมื่อท่านได้พ้นกลับเมื่อได้พ้นได้หันกลับแล้วจงชูกำลังพี่น้องทั้งหลายของท่านฝ่ายท่านจึงทูลพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์พร้อมแล้วที่จะไปกับพระองค์ ถึงจะต้องติดคุกหรือถึงความตายก็ดีพระองค์ตรัสว่าเปโตรเอ๋ยเราบอกท่านวันนี้ก่อนไก่ขันท่านจะปฏิเสธว่าไม่รู้จักเราถึง3 ครั้ง พี่น้องครับเปโตร ตั้งตนตั้งตัวเข้มแข็งแข็งแรงเอาจริงเอาจังพูดกับพระเยซูพระเยซูไปที่ไหนพร้อมแล้วจะไปกับพระเยซูจะติดคุกก็ดีจะตายก็ดีพร้อมจะตายกับพระเยซู เขาทะนงตัวอวดตัว แต่ในสุดคืนนั้นเขาได้ปฏิเสธพระเยซู3 ครั้งก่อนไก่ขัน เปโตรเป็นคนที่ล้มลงและเป็นคนที่ปฏิเสธพระเยซู แน่นอนครับเมื่อพระเยซูสิ้นพระชนม์ไม่ถูกฝัง เขาเป็นคนที่เป็นทุกข์ร้องไห้เสียใจมากกว่าคนอื่นอย่างแน่นอน ในหนังสือลูกานะครับในบทที่22ขอโทษครับในหนังสือมาระโกในบทที่14เมื่อคิดถึงที่เกสเสมานี มาระโกบทที่14นะครับในข้อที่37เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เกสเสมานีนะครับหรืออ่านจากข้อ36พระองค์ทูลว่าอับบาพระบิดาเจ้าข้า พระองค์อาจทรงกระทำสิ่งทั้งปวงได้ขอให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์เถิด แต่อย่าให้เป็นไปตามใจปรารถนาของข้าพระองค์แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ จึงเสด็จกลับมาทรงเห็นเหล่าสาวกนอนหลับอยู่และตรัสกับเปโตรว่าซีโมนเอ๋ยท่านนอนหลับหรือจะคอยเฝ้าอยู่สักทุ่มเดียวไม่ได้หรือ พี่น้องสังเกตไหมครับว่าที่เกสเซมาเนนั้น เราได้อ่านเรื่องพระเยซูทรงอธิษฐานและเมื่อกลับมา สาวกหลับอยู่พระเยซูคริสต์ไม่ได้ใช้คำว่าสาวกเป็นภาพรวม แต่พระเยซูใช้เจาะจงในข้อนี้ว่าเปโตรพระองค์ทรงตรัสกับเปโตรซีโมนเอ๋ยนอนหลับหรือจะคอยเฝ้าอยู่สักทุ่มเดียวไม่ได้หรือ และในสุดเราก็เห็นว่าซีโมนเปโตรก็ล้มลงในความบาปจริงๆพี่น้องครับถ้าถามว่าใครจะเป็นทุกข์เสียใจโศกเศร้าอย่างที่สุดแน่นอนคนนั้นคือเปโตร อีกข้อหนึ่งครับหนังสือลูกาบทที่22ครับลูกา22ในข้อที่20ก็ได้ครับข้อ20 21ขอโทษครับข้อที่60 61เราได้อ่านเรื่องเปโตรได้ปฏิเสธพระเยซูแล้วก็อะไรเกิดขึ้นกับเขา แต่เปโตรพูดว่าพ่อเอ๋ยที่ท่านว่านั้นข้าไม่รู้เรื่อง เมื่อเปโตรกำลังพูดอย่างไม่ทันขาดคำในทันใดนั้นไก่ก็ขัน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเหลียวดูเปโตร และเปโตรก็ระลึกถึงคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งพระองค์ได้ตรัสไว้แก่เขาว่าวันนี้ก่อนไก่ขันท่านจะปฏิเสธเรา3 ครั้ง แล้วเปโตรก็ออกไปข้างนอกร้องไห้เป็นทุกข์หนัก พี่น้องครับประสบการณ์คืนนั้นเปโตรได้ปฏิเสธบอกว่าไม่รู้จักพระเยซู3 ครั้ง ทันทีที่พระเยซูเหลียวมาสายตามามองเปโตรด้วยความเอ็นดูด้วยความรักเขามีความรู้สึกบกพร่องรู้สึกบาปเสียใจเสียกระทำลงไปและพระคัมภีร์บันทึกว่าร้องไห้เป็นทุกข์หนัก ถ้าใครจะร้องไห้เป็นทุกข์โศกเศร้าเรื่องการตายของพระเยซูแน่นอนครับคนนั้นที่ร้องไห้เป็นทุกข์อย่างหนักคือเปโตร และเมื่อพระเยซูทรงเป็นขึ้นจากความตายพระองค์ทรงรักเปโตรรักสาวกของพระองค์พระองค์ทรงหวงแหนจิตวิญญาณของเปโตร จึงหาเวลาหาช่องหาเวลาไปคุยสนทนากับเปโตรปรากฏกับเปโตรคุยกัน1 ต่อ 1 2 ต่อ 2และในที่สุดพี่น้องครับ เปโตรได้รับการฟื้นฟูจิตวิญญาณขอขอบพระคุณพระเจ้า เราไม่มีบทสนทนาในวันนั้นว่าคุยอะไรกัน แต่แน่นอนเปโตรรับการฟื้นฟูจิตวิญญาณอย่างแน่นอนการปรากฏของพระเยซูกับเปโตรเป็นเครื่องหมายยืนยันว่าพระเยซูรักเปโตรโอ้ขอขอบพระคุณพระเจ้า ดังนั้นในวันเพนเทคอสต์พี่น้องครับ เปโตรจะมีกำลังอย่างยิ่งในพระวิญญาณยืนขึ้นเป็นคนแรกประกาศข่าวประเสริฐเรื่องการเป็นขึ้นจากความตายขององค์พระเยซูคริสต์และวันนั้น พระเจ้าพระวิญญาณประกอบกิจทำงานกับเปโตรรับรองเปโตรผู้เป็นอัครทูต การประกาศของเขาวันนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่และมีคนกลับใจ 3,000 คนโอ้พี่น้องครับเราขอขอบพระคุณพระเจ้าในพระคุณความรักขององค์พระเยซูคริสต์ และถ้าเราอ่านหนังสือยอห์นนะครับหนังสือยอห์นในบทที่20หนังสือยอห์นบทที่20ในเช้าตรู่วันที่พระเยซูเป็นขึ้นจากความตายมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นที่เปโตรได้กระทำ หนังสือยอห์นบทที่20นะครับถ้าเราอ่านในข้อที่1ในข้อที่1จนถึงข้อที่7นะครับ วันอาทิตย์เวลาเช้ามืดมารีชาวมักดาลา มาถึงอุโมงค์ฝังศพ นางเห็นหินออกจากปากอุโมงค์อยู่แล้วนางจึงวิ่งไปหาซีโมนเปโตรและสาวกอีกคนหนึ่งที่พระเยซูทรงรัก และพูดกับเขาว่าเขาเอาองค์พระผู้เป็นเจ้าออกไปจากอุโมงค์แล้วและพวกเราไม่รู้ว่าเขาเอาพระองค์ไปไว้ที่ไหน เปโตรจึงออกไปยังอุโมงค์กับสาวกคนนั้นเขาวิ่งไป ทั้งสองคนแต่สาวกคนนั้นวิ่งเร็วกว่า เปโตรจึงมาถึงอุโมงค์ก่อนเขาก็ก้มลงมองดูเห็นผ้าป่านวางอยู่แต่เขาไม่ได้เข้าไปข้างในซีโมนเปโตรตามมาถึงภายหลัง แล้วเข้าไปในอุโมงค์เห็นผ้าป่านวางอยู่และผ้าพันพระเศียรของพระองค์ไม่ได้วางอยู่กับผ้าอื่นแต่พับไว้ต่างหาก แล้วสาวกคนนั้นที่มาถึงก่อนก็ตามเข้าไปด้วยเขาได้เห็นและเชื่อเพราะว่าขณะนั้นเขายังไม่เข้าใจข้อพระธรรมที่เขียนไว้ว่า พระองค์จะต้องฟื้นขึ้นมาจากความตายแล้วสาวกทั้งสองก็กลับไปยังบ้านของตนเป็นครับหนังสือยอห์นบทที่10ข้อ1ถึงข้อที่10ได้เล่าเหตุการณ์อีกมุมหนึ่งอีกเกร็ดหนึ่งในวันที่พระเยซูเป็นขึ้นจากความตาย เมื่อมารีมักดาลามาถึงอุโมงค์เห็นว่าอุโมงค์เปิดแล้ว และเธอเห็นว่า อุโมงค์ว่างเปล่าไม่มีพระศพของพระเยซู เธอก็วิ่งกลับไปที่อีกครั้งหนึ่งไปแจ้งเปโตรกับสาวกอีกคนหนึ่งที่พระคัมภีร์เขียนว่าสาวกที่พระองค์ทรงรักซึ่งคนนั้นก็คือยอห์นนั่นเอง และเมื่อมารีเป็นพยานอย่างนี้พูดอย่างนี้สองคนนั้นก็วิ่งออกตัวจากเยรูซาเล็มเพื่อที่จะไปดูที่ฝังศพที่อุโมงค์ ปรากฏว่าเมื่อไปถึงนะครับ คนที่ออกตัวก่อนเป็นเปโตร แต่คนที่วิ่งถึงก่อนนั้นเป็นยอห์น แต่เมื่อยอห์นไปถึงก่อนแล้วยอห์นก็ไม่ได้เข้าไปในอุโมงค์ทันที ชะโงกหน้าชะโงกคอไปดูภายในอะไรเกิดขึ้นแต่เมื่อเปโตรไปถึงเปโตรเข้าไปข้างในทันที เห็นผ้าป่านวางอยู่ทั้งผ้าป่านพันพระกายของพระเยซูและผ้าป่านพันพระเศียรที่พับวางไว้ต่างหากสิ่งที่เขาเห็นคืออุโมงค์ว่างเปล่าไม่พบพระศพของพระเยซู และพระคัมภีร์ก็เขียนว่าเมื่อเขาเห็นอย่างนั้นเขาได้เห็นและเชื่อ คำว่าได้เห็นและเชื่อไม่ได้เชื่อว่าพระเยซูเป็นขึ้นจากความตายนะครับซึ่งเรื่องนั้นเขายังไม่เข้าใจ คำว่าเขาได้เห็นและเชื่อคือเห็นและเชื่อในสิ่งที่มารีมักดาลาพูดว่าไม่พบพระศพพระเยซูแต่ยังไม่ได้เชื่อว่าพระเยซูเป็นขึ้นจากความตาย พี่น้องครับพระเยซูได้พูดถึง4ครั้ง4หนว่าพระเยซูถูกจับถูกตรึงถูกฝังวันที่3จะเป็นขึ้นจากความตายพูดถึง3ครั้ง4ครั้งแต่ไม่มีใครสักคนหนึ่งที่เชื่อเรื่องนี้ แม้กระทั่งเปโตร พี่น้องครับเขาเห็นแล้วว่าอุโมงค์ว่างเปล่า ผ้าป่านพันพระศพวางอยู่เขาเชื่อว่าอุโมงค์ว่างเปล่าตามคำของมารีมักดาลาแต่ยังไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจว่าพระเยซูเป็นขึ้นจากความตาย เมื่อเขาเห็นอย่างนั้นแล้วเขาก็กลับไปบ้าน พี่น้องครับแล้วหลังจากนั้น การปรากฏของพระเยซูก็เป็นตามลำดับทั้งมารีมักดาลาคณะสตรีชาย2คนศิษย์2คนที่ไปเอมมาอุสและปรากฏกับเปโตร ฟื้นฟูจิตวิญญาณของพวกเขาทุกคนพี่น้องครับการปรากฏของพระองค์กับเปโตร เพื่อเป็นการแสดงว่าพระเจ้ารักเปโตรพระเยซูรักเปโตรโอ้ขอขอบพระคุณพระเจ้า พระองค์ทรงปรากฏกับ มารีมักดาลา เพื่อที่จะเติมเต็มความเชื่อของนางให้ครบถ้วนบริบูรณ์ให้นางเป็นพยานเรื่องการเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซูพระองค์ทรงปรากฏกับ คณะสตรีที่อุโมงค์ฝังศพนั้นพระองค์ทรงพบกับเขาเพื่อยืนยันว่าพระเจ้าทรงโปรดปรานพอพระทัยในความเชื่อพวกเขา การพระองค์ทรงมาปรากฏกับพวกเขายืนยันว่าเขารับความรอดอย่างแน่นอนและพระองค์กำลังเรียกเขาเป็นผู้รับใช้เป็นผู้พยานเป็นพยานประกาศบอกกล่าวเรื่องการเป็นขึ้นจากความตายขององค์พระเยซูคริสต์ การปรากฏของพระองค์กับสองคนที่เดินทางจากเยรูซาเล็มไปเอมมาอุสเพื่อจะฟื้นฟูจิตวิญญาณของเขาทั้งสองคนให้กลับมามีชีวิตของพระเยซู การปรากฏของพระองค์ต่อเปโตรเพื่อหนุนจิตชูใจยืนยัน ความรักนิรันดร์ความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อเปโตรไม่มีอะไรไม่มีท่าทีใดคำปฏิเสธใดความบกพร่องใดทำให้เราขาดจากความรักนิรันดร์ของพระองค์ขอขอบพระคุณพระเจ้า พี่น้องครับพระองค์ทรงปรากฏกับเปโตรเพื่อยืนยันว่า พระองค์ทรงรัก ความรักไม่เคยลดน้อยถอยลง ก่อนหน้านี้ที่เดินด้วยกันในการประกาศแผ่นดินของพระเจ้าวันที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ วันที่พระองค์ถูกจับที่เกสเซมาเนวันที่เปโตรปฏิเสธวันที่พระองค์ถูกตรึงถูกฝังเป็นขึ้นจากความตายความรักของพระองค์ไม่เคย ลดน้อยถอยลงในเปโตร วันนั้นเปโตรได้สัมผัส ความรักของ องค์พระเยซูคริสต์และความรักนั้นช่วยเติมเต็มยกชูจิตใจกำลังเปโตรจะมีความกล้าในพระวิญญาณลุกขึ้นประกาศข่าวประเสริฐและคนกลับใจมากมายโอ้พี่น้องครับเราขอขอบคุณพระเจ้าสำหรับเปโตร เอาละครับพี่น้องครับวันนี้เราคงจะ มีถ้อยคำที่จะแบ่งปันไม่ยาวเท่าไหร่เพราะเรื่องของเปโตรนั้นเราไม่มีบทสนทนาระหว่างพระเยซูกับเปโตรแต่ที่เราแน่ใจคือ พระเยซูทรงปรากฏกับเปโตรเพื่อให้เปโตรรู้ว่าพระองค์รักเปโตร และความรักนั้นเป็นความรักที่เสริมสร้างให้พลังให้กำลังจนเปโตรกลายเป็นบุคคลที่เอาจริงเอาจังในการประกาศข่าวประเสริฐและยอมตายเพื่อพระเยซูจริงๆขอขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องครับขอพระทรงโปรดอวยพร ว่าเราแต่ละคนนั้น รับการปรากฏตัวขององค์พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นขึ้นจากความตายทรงปรากฏเราด้วยความเชื่อ ให้เราติดตามพระองค์เหมือนอย่างมารีมักดาลา ให้เราเป็นคนที่จงรักภักดีกับพระองค์เหมือนอย่างคณะสตรี ให้เราเป็นคนที่เร่าร้อนภายในร้อนรนภายนอกเหมือนอย่างศิษย์สองคนที่ออกจากเยรูซาเล็มไปเอ็มมาอุสและให้เราเป็นคนที่ตระหนัก อย่างลึกอย่างรากลงไปมั่นคงมั่นอกมั่นใจในความรักนิรันดร์ของพระเยซูเพื่อเราจะมีกำลังและฤทธิเดชเผชิญทุกสิ่งได้ ขอขอบพระคุณพระเจ้าขอเจ้าทรงโปรดอวยพรนะครับให้เรารับการฟื้นฟูอีกครั้งและมีหัวจิตหัวใจรักพระเยซู ดำรงชีวิตอยู่เพื่อพระเกียรติและพระนามของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงพระเมตตาอวยพรครับพี่น้องเราจะมีกำลังวันต่อวันจนกว่าพระเยซูจะเสด็จมา ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งในเช้านี้ในการอ่านพระวจนะ ถึงแม้ว่าเรื่องราวไม่ได้ยาวมากเท่าไหร่แต่เราขอบคุณพระเจ้าในความรักนิรันดร์ที่พระองค์ทรงมีต่อข้าพระองค์ทั้งหลายเหมือนที่พระองค์ทรงมีต่อเปโตรขอขอบพระคุณพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าขอการอวยพรว่าเราจะมีกำลังในการดำเนินชีวิตพระองค์ทรงปรากฏกับข้าพระองค์ทั้งหลายวันต่อวันด้วยความเชื่อ ให้เราเป็นคนที่ดำเนินชีวิตกับพระองค์ติดตามพระองค์จงรักภักดีสัตย์ซื่อและรับการฟื้นฟูมีความเร่าร้อนภายในเมื่ออ่านพระคัมภีร์เฝ้าเดี่ยวและร้อนรนภายนอกในประจำวัน และสำคัญที่สุดเราจะมั่นคงมั่นใจในความรักนิรันดร์ของพระองค์เสมอจนกว่าพระองค์จะเสด็จมาขอการอวยพรขอการทรงสถิตขอพระเมตตากรุณาแก่เราอีกวันหนึ่ง ขอขอบพระคุณพระเจ้ามอบพี่น้องทุกคนทุกคนทุกแห่งทุกคริสตจักรให้รับการทรงยกชูกำลังเรี่ยวแรงเพื่อจะผ่านพ้นทุกวิกฤตขอการอวยพรด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะ ขอมอบคนทั้งโลกเพื่อจะรู้จักองค์พระเยซูเป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดขอขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน